ไปเล่นกับช้างมา หิวมากก็เลยมาหาอะไรกินก่อนนะ ก็ดูซิว่าที่นี่มีอะไรกินบ้าง นี่ น้องป่านเลือกกินเป็น อะไรนะหมูกระเทียม เราเลือกกินเป็นข้าวผัดหมู เมื่อกี้แวะกินข้าวมาแล้วนะก่อนเข้าน้ำตก อิ่มมากเลย ก็เขาก็ให้เยอะดีครับ จุดชมวิวน้ำตกชั้นที่3ดูก่อนว่าเป็นไง ว้าว คน จุดชมวิวน้ำตกชั้นที่3นะครับ อยู่ข้างหลังครับ พิชิตน้ำตก10ชั้น อ๋อที่ชั้นนี้เขาก็ มีเป็นเหมือนแบบ โต๊ะนั่งด้วยนะ โต๊ะปิกนิก คือขึ้นมากินข้างบนได้แล้วก็แบบ มานั่งปิกนิกแบบนี้ โอ้ นี่ชั้นที่4นะครับอยู่ข้างหลัง นี่ โหชั้นที่5สวยมากอ่ะ ชั้นที่5ใหญ่กว่าชั้นเมื่อกี้อีกนะ เดี๋ยวหาที่ เหยียบลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราไป ถ่ายรูปเก็บมาให้ดู สวยมาก เดี๋ยวลองไปอีกทางหนึ่ง ลองไปอีกทางหนึ่งว่าจะมีทางไปอีกทางหนึ่งเปล่า อันนี้เป็นวิวของน้ำตกชั้นที่5นะครับ คิดว่าชั้นนี้น่าจะเล่นน้ำได้นะ ใครที่อยากมาเล่นน้ำนี่ก็มาที่ชั้นนี้ได้เลย
แล้วมาบอกว่าทำไมไม่ใส่รองเท้านั้นนะ
ทุกคนคือแนะนำนะว่าถ้าเกิดใครมาที่นี่นะ ให้ใส่รองเท้าผ้าใบ เพราะว่ามันอาจจะมีปีนขึ้นบนหินมีอะไรนิดหน่อย แต่ว่าทางเดินเขาก็ทำดีนะครับ แค่ถ้าเกิดว่าเราต้องการลงไปถ่ายรูปที่โขดหินโขดอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าแนะนำเป็นรองเท้าผ้าใบน่าจะดีกว่า ไปถ่ายรูปตรงนู้นสวยมาก
แทนทริปอื่น
ทุกคนดู รองเท้าน้องป่านวันนี้
เละเทะ เพราะว่าเจ้าของคลิปไม่ได้บอกว่าจะพาไปจะพามานี่ บอกแค่ว่าไปปางช้างแม่สา
ทุกคนครับ คือถ้าเกิดว่า ใครที่จะมาเที่ยวน้ำตกแม่สานะครับ ก็สามารถซื้อของจากร้านค้าด้านล่างนะครับ ขึ้นมากินข้างบนได้ เพราะว่าตลอดทางขึ้นน้ำตกแต่ละชั้นนะครับเขาก็จะมีซุ้มมีอะไรเหมือนมีที่นั่งให้สำหรับคนที่จะมาเที่ยวนะครับผม แล้วก็ที่น้ำตกเนี้ยนะครับ จะมีทั้งหมด 10 ชั้นนะครับ จากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 10 นะครับ ระยะทางประมาณ 1,500 เมตรนะครับผม ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่ 6 แล้วนะ แต่ว่าในชั้นนี้ครับเขาไม่อนุญาตให้เล่นน้ำ
พี่เหมือนพี่มีพุงเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออพี่ดูป่ะ
เอาเหรอ ไหนอะ
ดูเหมือนมีพุงเลยอ่ะ
เออวะ
หรือว่าจริงๆแล้วพี่มีพุงอ๋อ
ไม่หรอกมันเป็นเสื้อ
นึกว่าจริงๆแล้วพี่มีพุง
ไม่มีพุงพี่ออกกำลังกาย เอาจริงๆแล้วน้ำตกที่เนี่ย ถือว่า เดินไม่ยากนะแล้วก็ ใกล้ด้วยครับคือหมายความว่า10ขั้นใช่ไหมมันน้ำตกมันมี10ชั้นอ่ะแต่ว่าระยะทางมันแค่กิโลครึ่งเอง คือเดินแต่ละชั้นนะครับ จากชั้นที่6ไปชั้นที่7เนี่ยครับก็ไม่ได้ไกลนะครับเนี่ยเราเดินมาเมื่อกี้ ตอนนี้ถึงชั้นที่7แล้วครับ ทางเดินสองข้างทางนะครับ ส่วนมากก็ จะเป็นป่าไผ่เนาะจะมีไม้ไผ่ซะเยอะ พื้นก็เลยเต็มไปด้วยแบบกิ่งไผ่ใบไผ่หมดเลย โอ้ ทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ หินก้อนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ ดูข้างบนหัวเราดิ หัวเรา บนหัวเราเป็นหินเลย น้องป่านเรามองขึ้นไปข้างบนดิ เป็นหินหมดเลย เราควรที่จะต้องรีบเดินจากตรงนี้ น้องป่านยังไหวอยู่ไหม
โคตรเหนื่อยเลย
ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอก วันนี้เราเหนื่อยแล้ว
สภาพหน้า
<laughs> วันนี้เราเหนื่อยแล้ว คือ จริงๆแล้วนะ คลิปเนี้ยครับเป็นคลิปที่เราไป เที่ยวต่อจากคลิปปางช้างแม่สานะจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปปางช้างแม่สานะก็เลื่อนกลับไปดูได้นะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้วันนี้ครับ เรา เหนื่อยแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้อากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ5 โมงแล้วเราคิดว่าเดี๋ยวกลัวว่า จะกลับลงไปข้างล่างแล้วมันจะมืดเกินไปก็เลยตัดสินใจว่ากลับเลยดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน กดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดสำคัญมาก แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าไหมครับน้องป่าน
เอาไหม เออ นั่นแหละ ตามนั้นค่ะ